นะครับมาพบกับกระดานที่1ของการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ กับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับงานนี้ก็ เริ่มต้นด้วยการที่เราเป็นฝั่งเดินก่อน เดินก่อนโอเคสามเรียง สามตัวเรียงสามตัวเรียง ขึ้นไป มานี่ ต่อตัดข้างนะครับตัวนี้ สามเรียงตัดข้าง มานี่ เราไม่ต่อ18 15นะครับเราจะขึ้นไปทรงนี้ ไอเราก็นึกว่าจะขึ้นนี้ นึกว่าจะขึ้น5มา9 <laughs> ผิดแผนนะครับผิดแผนผิดแผน ผิดแผนไปหน่อย เอาแล้ว เจอของจริงแล้วเรางานนี้เป็นมุมคู่นะครับ เป็นสามเรียงมุมคู่นะฝั่งโน้นนะครับ สามตัวเรียงเจอสามตัวเรียงมุมคู่ <laughs> ผมเดินสามตัวเรียงตัด7ต่อขึ้นไปครับ ต่อขึ้นไปทรงนี้ มานี่ ไป ขึ้นไป เรียบร้อยนะครับกระดานนี้ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเราจะชนะนะครับ แค่นี้ก็รู้เอาทีนี้คู่แข่งยัง ไม่สิ้นสุดความพยายาม เข้ากิน หนี จับกินฟรีหนึ่งตัว เข้าฮอตไม่ได้สักตานะครับเข้าไหนตายหมดเรียบร้อยครับ มาครับ เราเป็นฝั่งเดินหลังบ้างทีนี้ ขึ้นไป ขึ้นไปนะครับเขาเป็น ออกทรงมาตรฐานขึ้นมา เราเล่นกองโจรเดินหลังนะครับ กองโจรหลังกองโจรหลัง ทรงสามเหลี่ยมทรงสามเหลี่ยม ทรงสามเหลี่ยม ขึ้นไปครับ หุบมาตัวนี้หนีไปเขาก็ต่อตามสูตรเสมอตัวนี้น่าจะเป็นตัวเสมอเอ้า ปกติต้องเดิน19 16นะถึงจะเสมอได้ ถ้าอย่างนี้เสียเปรียบเรานะครับเราเข้ามุมไปเลย จริงๆตัวเสมอต้องเป็น19 16ขึ้นไปครับ ผิดนะครับคู่แข่งเดินผิด22 18บีบเข้ามานะถูกแล้วนะครับ พอเราเดิน14 17เขาต้องเดิน19 16อย่างเงี้ยครับ เดินตัวเนี้ยมันถึงจะถูกนะครับ แต่มันมาเดินช้าไป <laughs> คนละจังหวะแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทะลุเข้าฮอตเลยกินมาแล้วก็ ไปนู่นเลยครับทีนี้ เข้าฮอตกินไป มานี่ ใส่นี่เลย เอาแล้วครับมานี่ ไปเตรียมต่อ2ต่อ3แล้วงานเนี่ย เยอะเลยล่ะครับ เผลอๆกิน4ต่อเลยนะ ถ้าเขาเดิน22 17นั่นแหละครับเรียบร้อยเลยครับ4ต่อ1 2 3 4 ขึ้นไปครับ กระดานที่1คู่ที่2นะครับ กระดานที่1ของคู่ที่2ขึ้นไป แทรกกินไป เป็นสามเรียงเป็นสามเรียง มานี่ เอา ต่อตัดข้างออกไปซะงั้นนะครับ ขึ้นไป เข้ากิน2เลยนะ <laughs> อุดเลยครับ เรื่องอะไรจะปล่อยให้กิน2ขึ้นไปทรงนี้มานี่ ไปนี่ ไปนี่ บีบขึ้นมาเตรียมบีบกินฟรีหมายเลข16เอาแล้วครับเขาเริ่มมาป้องกันแล้ว เขากลัวเราจะบีบกินฟรีตรงตำแหน่งหมายเลข16เริ่มเอา8มา12มาป้องกันแล้ว ขึ้นมาอุดไว้แล้วนะครับ ไปแล้วบีบ ถึงไม่ได้กินแต่ก็รูปเกมได้เปรียบนะครับตัวนี้ ของเขากระจุยกระจายกันแล้วไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ถ้าขึ้น2มา6เราเดิน14ไป10เลยต่อ2เข้าฮอต ถ้ามานี่ก็ต่อเข้าฮอตได้นะเนาะ ไปเลยครับต่อเข้าฮอตง่ายๆเนี่ยครับเดินขึ้นมาก็ต่อเข้าฮอตเฉยๆเขาน่าจะเดิน7มา10มา14มา17น่าจะประมาณนี้นะครับ เราก็เตรียมยิง2 23 19เขาไม่มาเหมือนจะรู้ๆอยู่ว่าจะโดน2ไปครับผม เหมือนจะรู้ๆแยกตัวออกมา เข้ากิน1ตัว หนีไหม10มา14 ไม่หนีครับเดินตัวอื่นชิงจังหวะมาเข้าฮอต นั่นแหละครับ เหมือนกับเขาจะรู้ว่าถึงหนี ก็ยังโดนอยู่ดีงั้นเรายิง3เลย กินไหนก็ช่างโดน3ทั้งหมดนะครับ เราก็ไปรอตรงนี้1 2 3ขึ้นมานี่ไปครับ โอเค เอาเลยอุตส่าห์ว่าจะเล่นกองโจรไปฝืนไปเลย ดูงี้ขึ้นตั้งแต่ที่แรกโอ้โชคดีครับเขาไม่ปิด <laughs> ถ้าเป็นคนอื่นเขาน่าจะปิดไปแล้วนะครับ อ้าวเสียบเข้ามาไปเลยครับโจรทรงสามเหลี่ยม โจรสามเหลี่ยมทำงาน ขึ้นมาก็ ขึ้นไป เอาละครับนี่แหละครับคน อันนี้เป็นอีกคนหนึ่งนะเล่น คนละคนดูซิคนนี้เขาจะเดิน19 16ไหม ไม่เดินอีกครับ โอ้โหไม่มีใครเดินเลย ไม่มีใครรู้เลยแหละ ว่าตัวเสมอคือ16 19เดินมา16สองคนนี่เหมือนกันครับไม่รู้แต้มนี้ อีกคู่ที่ผ่านมาแกก็เดินผิด31 26แกเดิน31 26นะครับทีนี้ กินไปกินมานะครับตัวเสมอไม่มีแล้วทีนี้เหลือแต่ตัวแพ้แล้วครับทีนี้ เอาละทีนี้ขึ้นมา ดันหมากขึ้นไป เราต้องยอมเสี่ยงไปเข้าฮอต ขึ้นมา ไป จำได้ไหมเนาะแต้มนี้งานนี้ เข้าฮอตไปก่อนไม่ค่อยว่ากัน ขึ้นมาเขาไม่กล้าเข้าฮอต หนีไป ไปทรงนี้ครับไปทรงนี้ไปทรงนี้ ยังฆ่าฮอตไม่ได้นะครับ เรายังเดิน11 15ไม่ได้เพราะมันจะกิน3วนกลับมา ตกหมายเลข9นะครับเราทำอย่างนั้นไม่ได้ มาจับนี่ เอาฮอตออกมาใช้งานก่อน ขึ้นมานี่อุ้ยโดนเยอะนะเนี่ย3มา8เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง3มา8 15 22อู้กินหลายต่อเลย กิน4ต่อนะครับ นี่ครับ อย่ากดยอมแพ้นะพี่ผมจะไปลงคลิปสั้น อย่านะพี่ อู้ขอบคุณมากครับดีใจกว่าชนะพี่อีก จับกินฟรีครับ โอเคครับผม ไปครับ กระดานที่1คู่ที่3นะครับตัวนี้ คู่ที่3คู่ที่3ขึ้นมาทรงนี้ไป มานี่ ไปนี่นะครับ เอามาแล้วจะเป็น ตัวยากแล้วงานนี้ ตัวยากมาแล้ว <laughs> อีห้อย เฮ้ยดูงี้เดิน25 21ดีกว่า เอา ก็นึกว่าเขาจะขึ้น12 16มาชิงจังหวะ งั้นไปนี่ครับ นี่ ขึ้นไป หนีมานี่ เดินไปเดินมาเข้าแต้มหัวมังกรเฉยเลย ลงมาตรงนี้โอ้เดี๋ยวนะ31 27 32 27กิน2เป็นลงหมายเลข2สวยงามตามท้องเรื่อง มันต้องมีการเสียสละกันหน่อย ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด <laughs> จะมาฆ่าฮอตเรา หลบไปทางนี้ก่อน หลบมาทางนี้ ไปนี่ จับนี่ ไป กดกิน2ตัวนี้ โอเคครับ คู่แข่งยอมแพ้ไป สำหรับคู่นี้เกมสุดท้ายอีกเกมหนึ่งครับ เรายังเล่นกองโจรอยู่นะครับ กองโจรเดินหลัง ขึ้นไป ไปส่งนี้ มานี่ เป็นโจรแล้วครับ มานี่ โจรไปเลยครับ <coughs> มานี่ ลงไปเลยครับ <laughs> ในเมื่อคุณผม ไม่ใช่ ในเมื่อคุณปล่อยให้ผมลง ผมก็ลงให้สุดๆไปเลย ไปเลยครับ มานี่ โจรส่ง5แต้มซะเลย ต่อตัดข้างขึ้นไป มานี่ครับ โยนมานี่แล้วดักกิน2แบบนี้กลืนแล้วน่าจะสวยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเนาะ โยนให้กินฟรีก่อน แล้วก็มาซ้อนท้าย นี่แหละครับ จังหวะแบบนี้ ขึ้นไป ไปเข้าฮอต เรียบร้อย เกมนี้ ไม่พลาด โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับผม